สำหรับเจ้าคันนี้เป็น3ล้อ 48 โวลต์นะครับ วิ่งอย่างนี้นะ Yamaha นะครับ ผมจะปั่นระบบไฟฟ้า ปั่นนิดเดียวนี่วิ่งอย่างนี้แล้วนี่สบายสบายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวก่อนจะส่งให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ เป็นออเดอร์ 3 ล้อทั้งหมดนะครับ พอดีเนี่ยมันจะมีอีกหลายคันเลยที่เคลียร์ออเดอร์ลูกค้าแล้วก็จะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ พอดีข้างในพื้นที่มันคับแคบแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนแล้วกันนี่ Yamaha นี่ลูกค้าสั่งทำสีใหม่นะครับ 48 โวลต์เอาสะใจกันไปเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ออปชั่นเต็มไปเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปขี่เล่นให้ดูแล้วกัน test ก่อนจัดส่งด้วย ระบบตัดเบรกไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวมีตัวล็อกล้อครบเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ บิดคันเร่งเปิดวิ่งเลยนะครับ ถ้าเรากำเบรกหน้าเมื่อไหร่เนี่ยกำเบรกหน้าปุ๊บนี่ระบบเบรกตัดไฟพอดีบิดไม่ติดไปเดี๋ยวมาดูกันว่า 3 ล้อตัวนี้ Yamaha นะครับ 48 โวลต์มาดูหน้าจอไมล์กันก่อนนี่มาเดี๋ยวลอกเลยลอกเลยของใหม่ลอกเลยนะครับ เห็นไหมว่าไฟมันขึ้นอยู่ที่ 52.7 นะครับ เดี๋ยวไปลอง test กันเลย วิ่งให้ดูก่อนเลย 3 ระบบด้วยคันนี้สำหรับเจ้าคันนี้เป็น3ล้อ 48 โวลต์นะครับ วิ่งอย่างนี้นะ Yamaha นะครับ เดี๋ยวปั่นระบบไฟฟ้า ปั่นนิดเดียวนี่วิ่งอย่างนี้แล้วนี่สบายสบายนะครับ